เฮ้ย ทุกคนทานอัปเดตกันปะ โย่ ระหว่างเมื่อกี้นี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาประมาณสองตัวซึ่งน่ารักมาก สัตว์เลี้ยงประมาณสองตัว สัตว์เลี้ยงประมาณหนึ่งตัว แล้วก็ของอีกหนึ่งอย่างซึ่งน่ารักมาก ของชิ้นนี้เราก็จะลองปลูกกันดูนะคะ มันไม่ มันไม่ได้อยู่ในตระกูลบลอสซัมนะ ขอขอชิบะอินุออกนะ อ่ะเรามาดูความสามารถกัน ความสามารถของน้องเราก็อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นอ่านให้เราด้วยนะ คือน้องน่ารักมากค่ะ ส่วนน้องชิบะอินุเราก็เก็บไว้ก่อน เราจะไม่มีทางขายหรอกนะ ซึ่งตอนนี้ทางนั้นก็ไปแล้ว แต่เหลืออีก เหลือเราก็เหลืออีกสี่นาทีที่จะอัปเดต เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเลื่อนหาอะไรซื้อไปตามคนปกติเลย อีกสี่นาทีอีเวนต์ใหม่ก็จะมา และอีกสี่นาทีอีเวนต์นี้ก็จะมาด้วยเหมือนกัน เขาจะมาพร้อมกันค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรดีแล้วนะคะ เราต้องไปรดน้ำต้นนั้นก่อน รดน้ำค่ะ เขาเห็นรดน้ำไหมเนี่ย สปริงเกอร์เลยมา ไม่คือปัดสปริงเกอร์ให้ต้นไหนเลยนะเนี่ย ตอนมันจะโตอ่ะ ไม่เคยปักให้เลย หาบรดน้ำไม่เจอค่ะช่วยด้วย อันนี้หาไม่เจอจริง ได้มาเตอร์มาเก้าอันทุกคนคิดว่าคุ้มไหม เราคิดว่าคุ้มมากเลย กับการที่เสียไปประมาณเก้าสิบล้าน เฮ้ยโตเร็วนะเนี่ย คือแบบ โอเคอะ หืม เหมือนแบบเลยค่ะ อืม โตช้ากว่า หมุนบลอสซัมนิดนึง หรือว่าเราลดน้ำช้าไปวะ น่าจะผิดที่เราเองอะ ต้นนี้ห้ามเผลอลบนะ อืม คิดว่ามันน่าจะโตช้าอยู่แล้วแหละถูกนะ หุ้ยน้อง ไปไหนมาคะเนี่ย วิ่งน่ารักมากเลย เดี๋ยว ทำอะไรอ่ะ ทำสถานะเงินให้พี่เหรอ หรือว่าน้องเดินเล่นเฉยๆน้องทำอะไรอ่ะหืม จนเดี๋ยวหัวเราะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผลมันเป็นยังไงเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวไปถ่ายตอนมันโตนะคะนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะคะที่จะอัปเดต ซึ่งคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเรานิดหน่อยเพราะเรา ไม่ได้อยากพูดเสียงดัง กลัวแม่เอ่ยปากมา แล้วคลิปที่เราถ่ายก็จะเออ ทำให้เราเอ่ยปากมาก็ไม่เป็นไรหรอกเอ่ยปากก็คือพูดนั่นเอง เราต้องรอผลมันโตก่อนนะเพราะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลมันเป็นแบบไหน จะเหมือนแบบหรือเปล่า เราเดานะมันต้องเหมือนมันแน่ๆเลย ยังไม่กล้าใช้สูตรสปริงเกอร์ค่ะกลัวมันไม่แพง ขอผลปกติก่อน อีกสี่สามสองหนึ่ง วิแล้วโห โหชุ่มฉ่ำ ทานุกิ นี่ยังเหมือนเดิมแต่บรรยากาศเปลี่ยนไป แล้วก็มีน้องจอเก้าหาง หนึ่งนะคะ เฮ้ยทุกคน ผลไม้ใหม่ สัปดาห์หน้านี้ก็น่าจะมาละ หน้าตาเหมือนสตรอเบอรี่ปกติเลยเนาะแต่สมจริงกว่าเดิมแค่นั้นเองอะ ขอดูหน่อย มันก็สมจริงกว่าเดิมจริงๆเนี่ย แต่เม็ดมันก็เหมือนเห็ดอยู่นะ รีบไปดูต้นนี้แล้วว่าจะโตยังคะ โอ้ยเป็นเครื่องหมดไปแล้วเนี่ยยังไม่โตเลย เดี๋ยว สถานะทอง เขาตั้งใจให้เราติดสถานะทองหรือเปล่า มีแบบเลือดกับ แบบปกติ โอ้กินยากเลยจ้า อันนี้น้อง อันนี้อะเราจะถามว่าทำอะไรกับน้องได้บ้าง คือมันก็ขึ้นมาให้เรานะแต่ว่า เราไม่คุยกับทานุกิหรอ ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ ก็ก็โอ๊ย อุ๊ย อีกไกลเลยเนี่ย เนี่ยอีกไกลเลย คงต้องใช้หลายแต้มสินะ สถานะเลือดนี่ หู ไปดูกันสถานะเลือดเป็นยังไง สถานะใหม่เกือบหมดเลยนะที่ติดสถานะอันเนี้ย ไหนดูดิ หู น่ากลัวนะเนี่ย อุ้ยรถขับผ่าน อยากจะรู้ว่าคูณเท่าไหร่กัน ปกติเราก็ไม่รู้อยู่แล้วนะว่ามันคูณเท่าไหร่ ดีแล้วเราติดหัวใจทัน ยังไม่ขายนั่นเองค่ะ พอคิดว่ามันตั้งใจให้เราได้ผลทอง เพราะเราเป็นคนที่ปลูกอันแรกเราไม่โชคดีขนาดนี้หรอก เสียใจด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่ไม่ได้กันอ่ะก็เสียใจด้วยก็กัน แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ น้องก็วิ่งออกบ้านอ่ะ ขโมยตังมาให้ ก็ทำไมคนนี้หน้าบึ้ง แล้วคนนี้คือยิ้มแบบ คือเราต้องอยู่ฝั่งไหนเหรอ อยู่ฝั่งเศร้าหรือฝั่งดี ฉันเดินยังพูดอยู่เลยอะหมาแคปก่อน จะเอาไปแปลภาษาค่ะ หน้าน้องคือน่ารักอะ แต่เราคงไม่มีโอกาสมีน้องหรอก จริงๆนะ เอิม จะให้เงินเราสามร้อยล้านหรอ อุ้ย อุ้ยอายใหญ่ใหญ่นี่ได้ปัจจุบัน โอ้ยฉันต้องหมด ต้องกดหัวข้อสามใช่ไหม สองอ๋อ อ๋อไม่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  นั่นไงไม่ได้นะ หัวข้อสองใช่ปะ เออนี่ไง ได้ mutation มาละ mutation อะไรคะเนี่ย ปิ้ว หนึ่งนะ เราสามารถเร่งโตได้ไหม ไม่น่าจะได้นะคะ อีกทีหนึ่งสิ ไม่ใช่อีกทีหนึ่งละ อีกไกลค่ะ โอ้ยเราสะอึก ถามราคากันค่ะ อู้ ราคาดีจังวะ อืม ผลมันก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรมากหรอกนะทุกคน ลุงคะคือลุงคนนี้ทำไมถึงเศร้านะคะ หนูทำไม่เป็นน่ะ หนูต้องกดหัวข้ออะไร สี่ อืม ไม่ได้เห็นไหมฮะ โอ้โห บ่ออาบเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ หาง่ายๆ โห มีแต่ของน่าเอาทั้งนั้นเลยอ่ะ อยากได้อ่ะ อยากได้เมล็ดอันนี้ หรือว่าน้องสัตว์เลี้ยงตัวนี้ หรือว่ากล่องตัวนี้ เอิม หรือว่าคูณสิบอันนี้ หรือว่านี้ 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 เอาหมดอันนั้นแหละ <laughs> คือเราไม่เข้าใจว่าเราควรทำ quest กับลุงคนนี้ยังไง ทานุกิก็เลือกจะไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ อืม ทานุกิก็เลือกจะมาอยู่ฝั่งนี้ ส่วนนี้เลือกไม่ถูกอะเห็นไหม อยากรู้ว่าพริกสตรอเบอรี่ พริกสตรอเบอรี่ มันไม่ใช่พริกสตรอเบอรี่ อืม เราอยากรู้ว่าผลสตรอเบอรี่ เอิ่ม อันเนี้ย ผลสตรอเบอรี่อันเนี้ย จะมาขายในคืนนี้หรือเปล่า ตอนตีหนึ่งอะไรเงี้ย ตีหนึ่งเราตื่นไม่ทันเด้อ ถึงแม้มันจะหยุดก็เหอะ สถานะเลือดทำไมเยอะจังเลยวะ เราก็เป็นคนที่ไม่กล้าออกเกมซะด้วยสิ ก็กลัวมันจะพลาดสถานะดีๆ เผื่ออาจจะคูณเยอะก็ได้ วะ อีเวนต์นี้จะไปกี่โมงเนี่ย เรื่องเราเข้าไปดูน้อง น้องนกแก้วก่อน น้องยังอยู่ดีไหมฮะ น้องจะน้องจ๋า น้องคะน้องขา พี่มารับแล้วจ้า พี่สัตว์เต็ม พี่ต้องการที่จะขาย หนูหาไม่ได้แล้ว นี่ก็หาไม่ได้แล้ว เอาอะไรออกดี อันนี้ออกตัวไหม ใหญ่เหมือนกระรอกเลย นี่มีเยอะเกินไปแล้วค่ะ อืม ใหญ่เหมือนกระรอก ใหญ่เหมือนแคนการู แคนการูเรียกภาษาไทยว่าอะไร แมวน้ำ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ น้องก็จะไปโยนตัวเองอยู่ตรงนี้ โอเคดีเป็นไปละ โอ้หายโล่งใจละ หลับตา ได้เลยคะ เอิ่ม I N I N จะบ้า สีนกแก้วเราโคตรเป็นไปเลยว่ะ ซึ่งวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วิ่งตาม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  เฮ้ยวิ่งไม่ทัน น้องมาสะดุดล้มตรงนี้อะ <laughs> น่ารัก มัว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  เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย ชุดเราไม่เหมือนสีชุดนี้จังเลย บุย